ปัจจุบันมีคนจำนวนมากนำโฟมมาใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่อาหาร และทิ้งกลายเป็นขยะมูลฝอย ซึ่งการจัดการหรือทำลายต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายยาวนาน เนื่องจากโฟมมีความคงทนและสามารถทนต่อแรงอัดสูง นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายมากกว่า 1,000 ปี และการนำโฟมไปเผาทำลายก็จะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ รวมถึงปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งก๊าซเหล่านี้จะดูดกลืนรังสีอินฟราเรดเอาไว้ ต่อจากนั้นก็จะคายความร้อนสะสมอยู่บริเวณพื้นผิวโลกและชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น พื้นผิวโลกจึงมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น นำไปสู่ปัญหาภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ นอกจากนั้นแล้วเมื่อโฟมถูกทิ้งให้กลายเป็นขยะในสิ่งแวดล้อม เกิดการแตกหักออกเป็นชิ้นเล็กๆ ก็จะยิ่งก่อให้เกิดปัญหาและยากต่อการกำจัด โฟมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติก สามารถดูดซับสารพิษได้ดี เมื่อปลาและสัตว์ขนาดเล็กกินเข้าไป ก็จะสะสมสารพิษในตัว ส่งผลต่อระบบฮอร์โมนและการสืบพันธุ์ เมื่อมนุษย์รับประทานสัตว์เหล่านี้ สุดท้ายแล้วสารพิษก็จะเข้ามาสะสมในร่างกาย ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆ และกลายเป็นวัฏจักรกลับมาส่งผลกระทบต่อมนุษย์ ซึ่งเป็นต้นเหตุนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ การนำโฟมมาใส่อาหารที่ร้อนจัด รวมถึงอาหารทอดที่มีน้ำมัน หรือไขมันเป็นส่วนประกอบ จะส่งผลให้โฟมปล่อยสารประกอบชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสไตรีน ออกมาปนเปื้อนกับอาหาร สารประกอบชนิดนี้เมื่อสะสมในร่างกายจะก่อให้เกิดมะเร็ง และหากรับประทานอาหารชนิดนี้ติดต่อกันนาน 10 ปี จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งสูงกว่าคนปกติถึง 6 เท่า นี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ใบเตยอยากจะชวนทุกคนให้ลดการใช้โฟม เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆใกล้ตัวในชีวิตประจำวันก่อน ลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้น ด้วยการปฏิเสธการใช้โฟม เพราะกล่องโฟมเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง มีอายุการใช้งานที่สั้นมาก เพียงไม่ถึงชั่วโมง หรือไม่กี่นาที กล่องนั้นก็จะกลายเป็นขยะ แต่ระยะเวลาในการย่อยสลายกลับใช้เวลานานหลายชั่วอายุคน รวมถึงงบประมาณที่จะนำมากำจัดก็ยังมากมายอีกด้วย ไม่คุ้มค่าเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ใบเตยเริ่มหิวแล้ว ไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ หนูเอาถ้วยมาใส่ถ้วยนี้ได้ไหมคะ เพื่อนหนูอีก3คนก็เอาถ้วยมาเองค่ะ
เออ เราเอาถ้วยกันมาเองก็ดีนะ ช่วยลดโฟมในมหาลัยด้วย
ใช่ ใช่ อย่างน้อยกลุ่มเราก็เป็นส่วนหนึ่งในมหาลัยของเรานะ
โอเค งั้นเรามากินอาหารกันเถอะ ปลอดภัยต่อเราและโลก
เรามางดการใช้โฟมและพลาสติกกันเถอะค่ะ เพื่อลดภาวะโลกร้อน เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเรา